เดินป่าผลัดใบขึ้นมาบนเขานะครับ ก็พบเจออยู่หลายต้นที่ออกผลนะครับ อยู่ข้างหน้านี้ก็เรียกว่าเป็นผลไม้ป่าได้ในช่วงนี้นะครับ สำหรับต้นส้าน ส้านก็จะมีส้านใบเล็กใบใหญ่ หรือว่ามะตาดนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นส้านใบใหญ่นะครับ ช่วงนี้เขาออกผล ผลนี่ก็บางส่วนก็สุกร่วงหล่นลงสู่พื้นด้านล่างนะครับ นี่ก็เป็นต้นเล็กนะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ ใบส้าน ตัวนี้จะเป็นส้านใบใหญ่นะครับ ก็ลักษณะเปลือกทรงต้นนะครับ จะเห็นว่าผลของเขาก็ยังเห็นผลยังมีความดกอยู่ชัดเจนอยู่นะครับ ก็ออกเป็นโทนสีส้มๆนะครับ เมื่อสุก นี่ก็จะเป็นผลส้านใบใหญ่นะครับ ก็รับประทานเป็นผลไม้เปรี้ยวหวานได้นะครับ หรือว่านำไปใส่แกงส้มทำอาหาร <coughs> ต้องการรสชาติที่ออกเปรี้ยวอมหวานนะครับ สำหรับผลไม้ป่าต้นส้านนะครับ ส้านใบใหญ่นะครับ